สวัสดีครับ ผมแก๊ปศิลาสิมมีนะครับนักศึกษาคณะวารสารศาสตร์และสื่อสารมวลชนปี 3 นะฮะอ่ะวันนี้ก็พบกันกับ Dome Challenge นะครับของ Dome FC นะครับสโมสรฟุตบอล Dome FC ของพวกเราเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าวันนี้นักฟุตบอล 3 คนกับเกม 1 เกม ที่เราจะมามอบความสนุกสนานกัน จะเป็นเกมอะไร นักฟุตบอลจะเป็นใครนะครับและอย่าลืมครับ รายการไม่ได้แบบว่าดูกันไปอย่างนั้นอย่างนั้น ร่วมสนุกชิงโชคได้ด้วยมีของรางวัลด้วยนะฮะไปดูกันครับว่าวันนี้จะเป็นเกมอะไร นักฟุตบอลเป็นใครไปดูกันเลยฮะ เกมของเราในวันนี้ฮะ Blind Free Kick นะครับเป็นการปิดตาแล้วก็ยิงฟรีคิกกันนี่ครับปิดตาด้วยผ้าพันคอ Dome FC ผืนนี้ ซึ่งจะเป็นของรางวัลสำหรับผู้โชคดีที่ทายเข้ามาอย่างถูกต้องด้วยว่าใครจะปิดตาและยิงฟรีคิกได้เข้าได้มากที่สุด ปิดเข้าไปอย่างนี้ปุ๊บพอมองไม่เห็นแล้วครับเราเอาบอลออกมาหนึ่งลูกนะฮะแล้วก็เตะออกไปเปี้ยงแต่มีกฎอยู่ครับอย่าเตะแบบแปรๆอย่างน้อยถ้าจะเรียกให้ออกแรงสักนิดหนึ่งเดี๋ยวมันจะง่ายเกินไปแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันว่านักฟุตบอลเป็นใคร
สวัสดีครับ ผมชื่อดนุเดช ตรีมงคลโชค ชื่อเล่นชื่อแบงค์ หมายเลข 10 ตำแหน่งปีกซ้ายครับ
สวัสดีครับ ผมร็อค ภานุพันธ์ จุมผาลา วิงแบ็กซ้าย หมายเลข 21 ครับ
สวัสดีครับ ผมสุประสิทธิ์ หนูพิชัย ชื่อเล่นชื่อพี หมายเลข 1 ตำแหน่งผู้รักษาประตูครับ
His mates found out he feels a fool. They saw her on the bus to school. Should that really make any difference? What would her dad say if he knew she's on her knees? He's 22, I don't think he'd like the difference. Does that really make any difference? 'Cause she's got everything he wants. She's got everything he needs. She's got everything he wants.